สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูค่ะคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีวันจันทร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้สั่งกันหรือยังนะสำหรับน้ำพริกครัวเจแอนนะคะ มีทั้งหมด ห้า สูตร ห้า รสชาตินะคุณผู้ชมนะคะ น้ำพริกครัวเจแอนรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งหลายคนบอกสั่งไป สามสี่ ชุดแล้วนะคุณผู้ชมนะคะวันนี้โปรนะคุณผู้ชมนะสี่กระปุกเหลือเพียง สามร้อยเจ็ดสิบ สี่กระปุกเหลือเพียง สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะมีน้ำพริกกากหมูอร่อยเลิศรสนะคะน้ำพริกเห็ดเข็มทองต้มยำนะคะเผ็ดร้อนครบเครื่องต้มยำไม่มีเนื้อสัตว์นะคะน้ำพริกแซลมอนไข่เค็มนะคะผัดซีซาร์เผ็ดซีซาร์กับเนื้อแซลมอนนะครับแล้วก็อัดแน่นไปด้วยเนื้อไข่เค็มนะคะน้ำพริกอกไก่นะคะเผ็ดร้อนนะคะเข้าได้กับทุกเมนูและน้ำพริกรสสุดท้ายอันนี้อร่อยมากใครมารายการก็บอกอร่อยหมดเลยนะคะจริงจังหมาล่านะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเนื้อปลาจริงจังกรอบอร่อยแล้วก็คลุกเคล้าไปด้วยเนื้อหมาล่าสี่กระป๋องเหลือเพียงสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นสามร้อยเจ็ดสิบบาทสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างแล้วสั่งได้เลยนะคะสำหรับน้ำพริกครัวเจแอนนะคะ อ่ามากันที่ข่าวบันเทิงคุณผู้ชมนะคะเลิกกันแล้วคบกันได้ถึงเดือนเรียงอะไร เป็นปีแล้วเหรอถึงเหรอ เหรอ คบกันได้ไม่นานน่ะเลิกแล้วเหรอนะคะอาไทยกับน้ำเพชรนะคะเขาบอกว่าเผยสาเหตุเลิกน้ำเพชรเจอดราม่ามันเป็นดราม่าเกิดขึ้นนะคะบอกผู้หญิงเนี่ยคบตัวเองเพราะเงินนะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะแรงไปนิดหนึ่งนะคะก็ถูกจับตามองจากสังคมนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าคบกันได้ไม่นานน่ะ น้ำเพชรเนี่ยอิสรีใช่ไหม น้ำเพชรอิสรีนะคะโด่งดังมาจากเวทีนางงามเวทีหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นเด็กในบ้านอะไรนะ ขี้เมามิสขี้เมาใช่ไหมเออนะครับคุณผู้ชมนะคะ ล่าสุดนะคุณผู้ชมนะคะก็เป็นข่าวมาช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเลิกลากันแล้วนะคะโดยอาไทเนี่ยเขาได้ออกมาชี้แจงผ่านใน ไอ จี Story นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะอ่านตามนี้เลยนะคะว่าเขาชี้แจงเยอะจังเลยชี้แจงหรือจดหมายวะเนี่ย นะคะสวัสดีครับพี่ๆนะคะทุกคนวันนี้ผมเข้ามาแจ้งกับกับผมกับน้ำเพชรเราได้เลิกกันครับนะคะสาเหตุมาจากความคิดเห็นในการใช้ชีวิตของเราไม่ค่อยตรงกันครับนะคะเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินด้วยกันไปต่อได้นะคะ เอ่อส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่าผู้หญิงคบเพราะเงินนะคะอยากจะบอกว่าไม่จริงครับ น้ำเพชรเขารวยกว่าผมเขาไม่จำเป็นจะต้องคบผมเพราะเงินอันนี้ผู้ชายโอเคนะพูดเคลียร์นะ นะคะ ที่บอกว่าเขาคบผมเพราะกระแสไม่จริงครับเขามีชื่อเสียงมาจากตัวเองตัวเขาอยู่แล้วที่เขาบอกว่าเขางี่เง่าเอาแต่ใจไม่มีเหตุผลไม่จริงนะครับนะคะเขาเป็นคนที่มีความคิด คิดที่โตเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นคนที่มีเหตุผลนี่อันนี้อันนี้นี่เหตุผลใช่ไหม <laughs> ไม่มีเหตุผลทำไมเลิกขนาดนั้นกูงงนะคะ อย่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ได้หรอกครับอ๋อเออแต่น้องน้ำเพชรเขาก็ดูแลเนาะ เออผมต้องขอโทษทุกคนนะครับขอโทษน้ำเพชรขอโทษครอบครัวน้ำเพชรขอโทษพี่ๆของน้ำเพชรทุกท่านขอโทษที่ทำให้เขาต้องเสียใจนะคุณผู้ชมนะคะสุดท้ายนี้ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเราสองคนยังมีหน้าที่คือความมอบความสุขให้ทุกคน นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตามฝากให้กำลังใจ เราสองคนด้วยนะครับนะฮะอืม จบง่ายๆเนาะ ไปง่ายๆจบง่ายๆ เป็นแฟนกันง่ายๆ <laughs> ไปง่ายๆจบง่ายๆนะคะ งงมากเลยอ่ะเออเปิดตัวว่าเพิ่งคบหาดูใจกันไม่ทันไรนะคะเลิกกันอีกแล้วไม่ใช่อีกสองอาทิตย์มากลับมาคบกันอีกนะรัน ไม่มีหรือเปล่าหรือจะมีหรือเปล่ารันจะไม่แน่ใจอ่ะเรื่องเนี้ย เออคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นผ่านทางช่อง YouTube ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทำไมเลิกกันเร็วเหลือเกินทุกคนมีเหตุผลทุกคนเป็นคนดีแต่ทำไมทุกคนเลิกกันเร็วเหลือเกินนะคะเป็นคนดีก็ต้องอยู่ด้วยกันนานๆสิรัน อืมเป็นคนดีก็ต้องอยู่ด้วยกันนานๆทำไมคบกันแป๊บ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 เลิกกันเร็วจังเลยลูกนะคะ อ่ะก็ติดตามดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะว่าจะมีรีทง return กันหรือเปล่านะคะหรือว่าเลิกกันเพราะกระแสหรือว่าเลิกกันเพราะอะไรก็ต้องติดตามดูกันต่อไปหรือว่าเลิกกันจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่หลายคนก็สงสัยนะคะ คู่นี้ประกาศเลิกไม่เลิกกันเนาะประกาศคบกันแล้วนะคุณผู้ชมนะคะในงานแต่งของแก้มบุ๋มใช่ไหม นี่วันก่อนแม่ลีเขาเอาการ์ดมาให้เรานะลัน แม่ลีนะเขาเอาการ์ดแต่งงานแต่งมาให้ให้ทางพี่เต๋าขอบคุณแม่ลีมากนะคะแต่เต๋าไม่ได้ ไม่ได้ไปแม่เพราะว่าติดธุระนะแม่นะขอบคุณคุณแม่ลีมากเลยนะคะ ก็เป็นงานแต่งนะคะสำหรับแก้มบุ๋มนะคะกับอ่าเขาเรียกว่าสามีเธอแล้วกันเนาะเป็นทายาทเจ้าของโรงพยาบาลชื่อดังนะคะก็แต่งกันอย่างชื่นมื่นรู้สึกว่าพี่เอสุภชัยไปด้วยเห็นพี่เอลงชุดแข่งชุดชุดชุดคล้ายๆชุดแม่ลีแต่ดูเหมือนว่าแม่ลีจะฆ่าพี่เอนะคะเพราะว่าพี่เอจะสวยพี่เอจะสวยน้อยกว่าแม่ลีนะคะ แน็กชาลีใจฟูนะคะมาด้วยนะคะเรียกกามินว่าที่รักนะคะตอบปัดเรื่องแต่งงานเป็นอีกหนึ่งคู่ดารานะคะที่คนให้ความสนใจอย่างแน็กชาลีกับสาวกามินที่เป็นคู่จิ้นกันจนกลายเป็นคู่จริงแล้วนะคะคุณผู้ชมขาทางด้านกามินเปิดใจเรื่องกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆด้วยความที่กามินเนี่ยก็เป็นกามินนะคะแน็กก็คือแน็กและ และด้วยวัฒนธรรมที่ต่างกันมันก็ต้องทะเลาะกันบ้างแต่หากเรานะคะชอบใครสักคนเราก็พร้อมที่จะปรับตัวและก็ตอนนี้ก็ยอมรับว่าชอบนะคะ แน็กชาลีพูดว่านะคะเราคุยกันมากขึ้นดูเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ที่แต่จริงหลังกล้องเราคุยกันรู้เรื่องนะคะคุยกันปกติแหละครับนะคะอยากจะเตือนสติว่าผมคือคนที่อยู่กับเขาตลอดเวลาผมรู้มากมากกว่าสิ่งที่ทุกคนมาสอนผมผมไม่ชอบให้ใครมาทะเลาะกันนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตาสำหรับสถานะของผมแน็กชาลีเคยออกมาเปิดใจครั้งแรกก่อนว่าเขาเป็นแฟนผมเสมอแต่ไม่รู้จะนับว่าผมเป็นอะไรส่วนทางด้านกามินนะคะกามินก็ตอบใช่ไหมลันนะคะเรียกว่า boyfriend ได้พร้อมนะคะเรียกว่าที่รักนะคะโชว์กลางวงสื่อหรือมวลชนในการสัมภาษณ์เมื่อวานเนาะ เมื่อวานนะคะส่วนการขยับความสัมพันธ์ที่อาจจะวางไกลไปถึงการแต่งงานนั้นแน็กชาลีไม่ขอพูดถึงนะคะเรื่องนี้เพราะไม่อยากให้เป็นความให้ไม่อยากให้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 ความหวังหรือทำให้คนอื่นเนี่ยผิดหวังนะคุณผู้ชมเขาเพิ่งเริ่มคบกันนะคะเขาเพิ่งเริ่มคบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าผู้หญิงเขาน่ารักผู้ชายก็หล่อมากนะคุณผู้ชมนะคะ คู่นี้เนี่ยก็ช่วยกันทำมาหากินกอบโกยเงินในวงการบันเทิงไปได้หลายร้อยล้านแล้วล่ะนะคะแน็กชาลีก็ยิ่งโตยิ่งหล่อยิ่งหล่อกามินก็น่ารักน่ารักนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นแฟนกันนะคะเป็นแฟนกันแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะขอให้ประสบความสำเร็จนะลูกนะแล้วก็คบกันนานๆนะคะถ้าไม่คบกันนานๆกามินฉันจะปาดหน้าเค้กหล่อนนะจ๊ะฉันจะปาดแน็กชาลีมาเป็นของฉันนะจ๊ะกามินจ๋านะคะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับน้ำพริกครัวเจ๊แอนนะคะแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งเธอออกผลิตภัณฑ์เป็นน้ำพริกนะคะสี่กระปุกสามร้อยเจ็ดสิบบาทสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยจัดส่งไกลทั้งสยามประเทศนะคุณผู้ชมนะคะสี่กระปุกสามร้อยเจ็ดสิบบาทมีทั้งหมดห้ารสชาติน้ำพริกกากหมูนะคะมีกากหมูอร่อยทอดกรอบอร่อยนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือกากหมูน้ำพริกเห็ดเข็มทองรสต้มยำนะคะเผ็ดครบเครื่องด้วยรสต้มยำนะคะแล้วก็อูมามินะคะไม่มีเนื้อสัตว์น้ำพริกแซลมอนไข่เค็มเผ็ดซีซัดกับเนื้อแซลมอนแล้วก็อัดแน่นไปด้วยเนื้อไข่เค็มนะคะน้ำพริกอกไก่สูตรเด็ดเผ็ดร้อนไม่เหมือนใครเข้ากับทุกเมนูน้ำพริกรสสุดท้ายนะคะน้ำพริกจริงจังหมาล่าอันนี้อร่อย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นปลาจริงจังนะคะคลุกเคล้ากับเนื้อหมาล่าอร่อยมากแกะไปแล้วฉันนึกว่ากินกับ snack <laughs> มันคือน้ำพริกแต่มันอร่อยกินเล่นนะคะขับรถขับรถไปต่างจังหวัดซื้อกินเล่นได้เลยนะคะสี่กระปุกสามร้อยเจ็ดสิบจัดส่งฟรีทั่วไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างแล้วจัดส่งฟรีทั่วไทยได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับน้ำพริกรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งน้ำพริกครัวเจแอนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า อะไรอ่ะ ลิเดียเหรอ ประกาศปลดผู้จัดการส่วนตัวฟ้าผ่าเอาเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ